สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ แพรพาทุกคนนะคะ มาชมวิธีการนะคะ เสียบยอดทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์นกกระจิบนะคะ ที่เราไปตัดยอดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดหูใบออกนะคะ ตัดหูใบออกเราจะต้องตัดตั้งแต่ตอนที่เรา ตัดกิ่งลงมาเลยนะคะ แล้วก็แต่งเอาเป็นกิ่งเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดหูใบออกให้หมดเพื่อลดการคายน้ำนะคะ ให้ยอดทุเรียนเนี่ย เก็บความชื้น เก็บน้ำ ในยอดของเขานะคะ เอาไว้ให้ได้เยอะที่สุด นะคะ ยิ่งมีความชื้น ความชุ่มชื้น ความสดมากเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราจะเอามาเสียบยอดนะคะ โอกาสในการติดก็จะเยอะมากเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห้ามโดนแดดห้ามอะไรเลยนะคะ เราต้องเก็บไว้ในที่ร่มอย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราตัดแต่งหูใบเสร็จนะคะ ทีนี้เราจะต้องนำต้นกล้าทุเรียนนะคะอันนี้เป็นต้นกล้านะคะ ที่เราตัดด้านบนออกแล้ว ตัดใบด้านบนออกนะคะ เพื่อที่จะเสียบยอดเราก็จะต้องผ่ากลางลำต้นแบบนี้ค่ะดู นี่ค่ะเห็นไหมผ่าให้เข้ากลางแบบนี้ นะคะ ผ่าง่ายๆเลยความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เวลาที่เราปาดยอดนะคะ เราก็จะปาด ซึ่งนกกระจิบนะคะ จะไม่เหมือนหมอนทอง เราจะเสียบข้อเลย เสียบข้อคือเสียบอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เป็นข้อข้อไม่ใช่หัวยอดนะคะ เนี่ยค่ะ จะใช้อย่างนี้ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์ในประเทศไทยมันยังมีอยู่น้อยไม่เหมือนหมอนทองนะคะ เราจะเอาเฉพาะหัวยอดเนี่ยไม่ได้นะคะ มันไม่มีนะคะ ไม่มีให้เอา นะคะ เราก็จะต้องเหมือนอันเนี้ยได้ประมาณ 4-5 ยอดเลยนะคะ นี่เราก็จะปาดอย่างนี้ค่ะ ถากบางๆแล้วกดปลายนะคะ ถากบางๆแล้วก็กดปลาย ให้มีลักษณะอย่างนี้นะคะ ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วเอาสองข้อค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่อย่างนี้ แล้วก็เสียบไปเลยวิธีการเสียบนะคะ ทุกคน นี่ เราคล้องเชือกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะลูดเชือกขึ้นมานะคะ ลูดเชือกขึ้นมาแล้วก็พร้อมกับเสียบยอดลงไปแล้วก็ลูดอย่างนี้ แล้วก็ดึงเชือกได้เลย ดึงแค่พอตึงๆมือนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปจนครบทั้งถุงนะคะ โดยเวลาเราเสียบกันเยอะๆใช่ไหมจะเล่าให้ฟังว่าเราจะต้องเสียบจาก ตรงกลางนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มเสียบจากด้านนอกแบบนี้ก่อนเนี่ยมือเรามันจะไปกระแทกยอดที่เสียบไปแล้วมันจะทำให้ช้ำนะคะ โอกาสติดก็จะลดลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเสียบจากด้านในนะคะ ขยายออกมาด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วเสียบเสร็จปุ๊บเต็มถุงใช่ไหมคะนี่จะได้ออกมาเป็นลักษณะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะต้องเลี้ยงลงในพอกองจับไปยิ้มยิ้มมุมปาก <laughs> เวลาเราเสียบเสร็จนะคะ เราก็จะรีบเอาเข้ากระโจมสุญญากาศเลยนะคะรีบเอาเข้าให้ไวที่สุดแล้วก็จะเลี้ยงอยู่ในนี้ประมาณ 30-45 วันนะคะ เราก็จะต้องคอยสังเกตอาการนะคะ แล้วก็ให้ลมตอนกลางคืนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคการให้ลมนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ว่าอยากเสียบเองใช่ไหม ก็เพาะต้นกล้ามาแล้วก็เหมือนเพาะอาจจะเพาะถุงดินต่อหนึ่งต้นก็ได้ค่ะ ใช้ถุงพลาสติกค่ะคลุมนะคะ เป็นถุงแบบถุงแกงอะค่ะ คลุมนะคะคลุมบริเวณเนี่ยคลุมอันนี้สมมติเป็นถุงแกงนะเนี่ยคลุมบริเวณนี้ คลุมจากบริเวณเนี้ย จนถึงนี่พอนะคะ ให้คลุมแผลค่ะให้คลุมให้มันปิดแผลที่เราเปิดไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 ถึง 45 วันนะคะ ถามว่าลดน้ำได้ไหมลดได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้โดนยอดคือหยอดน้ำไปตรงบริเวณถุงก็พอนะคะ แต่สำหรับการเพาะเพื่อ ขยายพันธุ์เสียบยอดเพื่อขายแบบนี้นะคะ ที่เราเอาไว้ในกระโจมสุญญากาศเนี่ยเราจะไม่รดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าในขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ เนี่ยเราเพาะกับขุยมะพร้าว ในขุยมะพร้าวมันมีความชื้นอยู่แล้วเนี่ยเปียกๆนะคะ ยิ่งพอเราเอาเข้ากระโจมสุญญากาศนะคะ ลมไม่สามารถลอดผ่านได้ไม่อะไรได้นะคะ ความชื้นมันก็อยู่ในนั้นนะคะ มันไม่หายไปไหน มันก็ยัง ขุยมะพร้าวก็ยังชื้นๆเปียกๆแฉะๆสามารถให้ต้นทุเรียนเนี่ยดำรงอยู่ได้จนกว่าจะครบ 30 วันนะคะ ที่เรามาเปิดให้อากาศนะคะ วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นทุเรียนสายเบญจพรรณเนาะเบญจพรรณก็คือทุเรียนสายพันธุ์เลยทุกสายพันธุ์เลยที่ไม่ใช่หมอนทองนะคะ จะเรียกกันรวมๆว่าเบญจพรรณนะคะ เราจะใช้ข้อเสียบแบบนี้นะคะ ส่วนหมอนทองนะคะ เราก็จะใช้หัวยอด พยายามคัดเอาหัวยอดมันจะได้กลายมาเป็นกิ่งกระโดงนะคะ แต่ว่าก็มีบ้างเหมือนกันที่ใส่ แขนงใส่ที่ไม่ใช่หัวยอดไปนะคะ เพื่อที่จะเวลาเลี้ยงออกมาแล้วมันจะได้กลายเป็นกิ่งข้าง เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยทุเรียนสายพันธุ์ทุเรียนรูปทรงกิ่งข้างนะคะ จะโตไวแล้วก็สามารถมีโอกาสติดลูกนะคะ ได้ไวกว่ากิ่งกระโดงนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาไม่เยอะเขาเลี้ยงหัวยอดอย่างเดียว เน้นแตกเน้นสูงขึ้นด้านบนแต่ถ้าเป็นกระโดงนะคะ มันมีกิ่งเยอะแยะไปหมดนะคะ จะต้องเลี้ยงกิ่งตั้งหลายกิ่งกว่าจะแบบตั้งกว่าจะขยายออกด้านข้างกว่าจะสูงขึ้นด้านบนนะคะ มันก็จะต้องใช้เวลานานกว่านะคะ แต่ว่าบางคนก็คือเลือกที่จะปลูกกิ่งกระโดงว่ามันสวยนะคะ ตั้งพุ่มเป็นต้นคริสต์มาสตั้งแต่แรกเริ่มปลูกเลยนะคะเขาก็จะเลือกเป็นกิ่งกระโดง แต่บางคนที่แบบว่าไม่เป็นไร เน้นแบบว่าโตไวอย่างเดียวพอ เพราะว่าสุดท้ายแล้วปีที่2ปีที่3นะคะ กิ่งข้างเขาก็จะกลายเป็นกิ่ง กระโดงอัตโนมัตินะคะ เมื่อเจอแดดนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเสียบยอดกันต่อนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ความมั่นคงที่งอกเงยได้ให้เราช่วยดูแลจตุพลพันไม้สวัสดีค่ะ